เครื่องนี้ 96,000 ครับ 96,000 มันจะประกอบไปด้วย CPU ที่เป็น AMD Ryzen ที่เร็วที่สุดแล้ว หรือว่าเล่นเกมได้ที่สุดก็คือ AMD Ryzen 7 7800X 3D V-Cache ครับ Turbo 5 GB Cache 96 Meg 8 Core 16 Thread นี่คือ CPU ที่เล่นเกมที่ดีที่สุดของ AMD ครับ การ์ดจอ 4080 SUPER ฮะ นี่คือ GeForce RTX 4080 SUPER จาก Galax ครับ ตัว SG 3 พัดลมระบายความร้อนใช่ไหมเป็นตัว One Click OC RAM 16 GB แล้วก็ชุดน้ำเป็นชุดน้ำที่เราไม่เห็นบ่อยๆครับ นี่คือ EK New Crest All in One CR 360 Lux RGB White 3 ตอน 360 มม เมนบอร์ด Gigabyte X670 Gaming X AX V2 พอร์ตเชื่อมต่อเยอะนะ โอ้โห เรียงเป็นตับเลยไม่รู้จะเสียบช่องไหนก่อนครับ มี Wi-Fi 6 พร้อม แรม 32 GB 5600 ครับ จาก Corsair Vengeance RGB DDR5 Power Supply 850 วัตต์ 80 Plus Gold อยู่ด้านหลังและเคส เป็นตัวตู้ปลาที่อลังการที่สุดของ Corsair มันคือ Corsair 6500X สี White Storage ครับ เป็น Aorus Gen 4 ครับ 7300 SSD ครับ2 TB Read Speed.